นวนิยายเรื่องย่อผู้รอดชีวิตจากมนุษย์ Blue Star หลบหนีข้ามอวกาศไปยัง Dawn Continent การขุดซากอารยธรรมโบราณและการก่อตั้งสหพันธ์รุ่งอรุณ อารยธรรมมนุษย์กำลังเผชิญกับภัยพิบัติครั้งที่สองในอีก600 ปีต่อมา ทวีปรุ่งอรุณซึ่งใหญ่กว่าบลูสตาร์400 เท่า เป็นเพียงเกาะปิดในทวีปมืดของทะเลสาบหยางเจียวในอีกโลกหนึ่ง ในเกมวิวัฒนาการเหนือมิติที่พัฒนาโดยอารยธรรมลึกลับ Light Brain Dawn นักวิวัฒนาการมิติพิเศษจำนวนน้อยมากเผยให้เห็นวงจรชีวิตและความตายโดยมีเพียงชีวิตเดียวในแอนิเมชั่น ภาพยนตร์โลกของเกมและโลกแห่งเรื่องราวที่หักมุมที่บลูสตาร์ได้สูญเสียไปจ้าวมู่ดาบแห่งราตรีอันมืดมิด ได้เห็นสงครามทำลายล้างของมนุษยชาติเมื่อ300 ปีก่อน ในชีวิตนี้เขาจะกลายเป็นวิวัฒนาการเหนือมิติที่ทรงพลังที่สุด ในชีวิตนี้เขาจะไม่ใช่วิญญาณที่ตายแล้วของสิ่งมีชีวิตที่มืดมิดอีกต่อไป ในโลกที่หนึ่ง เขาเลือกนักล่าเต็มเวลาที่ระดับความยากสูงสุดและอัตราการตายสูงที่สุดในบรรดาสามเณร จาก https://www.enternovel.com/night-evolution/chapter-1-dark-8/